สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสาวนางขอจัดแต่งทรงผมก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็จัดระเบียบนะคะ จัดระเบียบตัวเอง สวัสดีค่ะ สาวนางคนหน้ามน มาแล้วค่ะ นี่เฮาก็ได้ของข้าวน้อยนะคะ สาวนางกินข้าวสวยบ่อิ่มนะคะ ข้าวเจ้าบ่อยู่ท้อง สาวนางก็เลยห่อข้าวเหนียวมานำเด้อจ้า มื้อนี้สาวนางมีเพลงมาฝากจ้า มีเพลงมาฝากมาต้อน FC นะคะ แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนสาวนางอยู่นะคะ สาวนางเอาเพลงมาฝากจ้า มื้อนี้สิเป็นเพลง <coughs> มื้อนี้สิเป็นเพลงของคุณพี่เอ็ม อภัสรานะคะ เป็นผลงานเพลงเก่าแล้วค่ะ ลมซาคนหลายใจจ้า เข้าออกฮวงเป็นพวงกลม ถืกสายลมลมเป็นลาว จักว่าเป็นลมหนาว หรือลมหยังน้อแม่ป่า มาคือบาดอกพัดแฮง สาวนาหัวใจเลง คึดฮอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสาย โอ้ยลมฟอง ม่วนจ้า สายลมเดือนตุลา ออกพรรษาพัดมาตึมตึม หัวใจสาวนาคนหนึ่ง เฝ้าคิดถึงคนฮักคนไกล ลมพัดแฮงสะเทือนไปฮอดหัวใจ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซา ซาหยังน้อสายลมปีนี้ กระแสลมพัดมาที หรือดีคนคอยเววา จำคำอ้ายสัญญาใจให้ไวก่อนลา ไปอยู่เมืองนานแล้วนะ คือบ่มาดังสัญญาใจ โทรหาอ้ายสายบ่ว่างจักเทื่อ โทรหาอ้ายสายบ่ว่างจักเทื่อ โพดเอาเหลือเที่ยวอย่าเลียนใส่ตัวจนคนฮู้สุวรรณ สวัสดี 129 คนนะคะ แล้วก็สาวนางก็มีเพลงฮอยกอดผู้ยอดรวยนะคะ มาฝากนำเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวนางนำเด้อ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนะคะ <coughs> ฮอยกอดผู้ยอดรวยจ้า ลมผ่านพัดตอง ลาตามคลองโบราณ รี ดังมาวี วี น้องรอพี่ที่ภูยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วย วอนปู่ นาคดำดนด้วย ให้อายอวย หัวใจ คืนมา เสียงกาเว้าเว้าวอน ใจหำหอนปวดร้าวในสวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาง นัดไว้แล้วทำไมไม่ มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา พำเพอหาเหมือนว่าจะ สั่งคำ มองดูฟ้าภูเขาในใหญ่น้องมานั่งให้หวนพอคะนึงตั้งจึงคึงไม่ปาพนาวันไอ้บ่หันอวยไกลมาบ่ลมตีท้องดังมาบ่อยๆดลมาบ่อยๆ ลองผิดลองถือนะคะขออภัยเหงื่อกะเส้นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบลิ้นลง คิดฮอดเด้ห้อยกอดเคยบรรจงห่วงแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้ องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักและยืนยาว อุกใจเด้ความหักมาล้มลาวย้อนผู้บ่าวเข็มราใจดำ อายบ่จำเลยน้อสัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ๋ยสร้างมามิซีลี สายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย ขออยากห้องเอินพงเอินหาว่าจาบ่แน่นปานเป็นมันคูหรือไปอยู่ละสาวอื่นทางใดพกหัวใจหลายในทางน้อง อยู่ในน้องร้องเสียงส่งลาตามหงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาแล้วพาผู้แก้มปลาให้ขึ้นมาในทอนมากะละหอมแก้มอ่อนๆมากะละหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม สายลมต้นผู้ดังตามเฮ้สายลมต้นผู้ดังตามกำผู้คำบ้านอายเนานังเสียงเออสั่งน้ำลมเย็นเย็นเย็นเยอะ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 ก็เย็นเยอะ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 เย็นเย็นได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ โอเคค่ะเย้ สวัสดี130ท่านด้วยนะคะ ได้ยังกินข้าวแรงเนาะพิมพ์กันมาได้นะคะพิมพ์ทักทายกันมาได้เด้อสาวนางเลย ใส่เสียงไรเจ็บคอนะคะขออนุญาตอมฮ้อนนะคะ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ จะเป็นล่ำเรื่องต่อก่อนนะคะก็จะเป็นนางเอกน้อยนะคะ <coughs> ข้าขอนบนอบนิ้ว คุณพระบาทบังเสียน ขอกราบเรียนคุณอาจารย์ผู้ที่ท่านความรู้ พอพระครูบ่ทันกล้า ทั้งปัญญา กะบ่ขอ นี่เป็นใจเป็นใจเป็นโตโกงแต่ โตโกงเลยแป๊บนึงเด้อค่ะ แกฮอนก่อนเสียงบ่ค่อยดี <coughs> สมบูรณ์เป็นตัวโกงก่อน จิกก่อนจิกตา ถึงบทร้ายก็ต้องร้ายสิไปโง่ดอกมันยัง ผู้ใดสั่งมาสิเงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบสิมาหวานจอยจอยทางคอยนี่บ่เอา ตอนนั้นก็เป็น <laughs> โอเคค่ะวันนี้ครบรถนะคะนางเอกน้อยนะคะหมอลำนะคะ <coughs> นางเอกน้อยหมอลำนะคะ เอาลังเทียเฮากับบ่แน่เด้เนาะคันได้ไปเป็นโตร้ายจังซี่ล่ะ ปาดที่โธ่ อีลูกบ่รักดี กูให้มึงมาให้มานะมึงผัดมากับผู้ชาย มึงเลือกเอามึงสิเอาผู้ชายหรือเอาแม่เลือกมานี่เป็นยังไง <laughs> โอเคค่ะนางก็นี่แหละมาทักทายมายามทุกๆคนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวนางด้วยนะคะอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อหักกันโดนๆเด้อค่ะ คันมีโอกาสก็สิได้กระโดดขึ้นไปเทิงเวทีพุ่นละค่ะไปในแนวในสิ่งที่เจ้าของหักนะคะตอนนี้ก็กำลังตามหาอยู่ถ้าในพอ เฮาก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ก่อนที่เฮาสิอายุหลายไปกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็หลายแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับไลฟ์ของนางนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วงนี้นางบ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปสั้นให้เบิ่งนะคะ เพราะว่ายากค่ะ พ่อกับแม่เพิ่นไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดนะคะ นางก็ต้องรับผิดชอบนะคะ ปู่เฒ่านะคะ แล้วก็น้องหมานะคะ แล้วก็หลาน ไปส่งหลานไปโรงเรียนแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย กว่าสินะมันก็ยากเนาะ เทิงเจ้าของก็เตรียมโตมาเฮ็ดงานค่ะ เดี๋ยวให้นางมีเวลานะคะ นางก็สิอัดคลิปตลกๆนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าละจ้า สำหรับวันนี้นะคะ ก็สิลงไลฟ์แล้วเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า บ๊ายบาย